ตอนนี้ลัคกี้ตื่นแล้วนะ น่าจะตื่นเพราะเสียงและทำ กุกกักกุกกักนะคะ ลัคกี้ก็เลยตื่น นอนหลับสบายไหมเมื่อคืน หาวอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของรัฐนะคะ วันนี้รัฐก็อยู่กับลัคกี้อีกแล้วทึมทึม <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไร พิเศษนะคะ ก็อยู่กับลัคกี้ทั้งวันนะวันนี้ก็ช่วงนี้เนาะฝนตกทุกวันเลยค่ะ ก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เนาะ <laughs> อากาศมันก็ไม่ร้อนนะคะ แต่ว่ามันก็ชื้นแฉะมากเลย ไปไหนก็ลำบาก ก็จะไปเดินตลาดก็ไม่ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ปิดเนาะ แล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยช่วงนี้ทำให้แบบไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ ก็อยู่แต่บ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตเปื่อยๆแบบนี้นะ ซึ่งมันก็น่าเบื่อมากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะคะ ถ้ามีเจ้าลัคกี้อยู่ด้วยเนาะ น้องก็จะแบบอยู่ด้วยตลอด ตัวติดตลอดทั้งวันนะคะ เดินไปไหนก็จะเดินตาม วันนี้อาบน้ำอาบเสร็จแล้ว แคะขี้หูให้โอเคไหม โอเคเนาะ เนาะไม่ดื้อกับพี่นะคะ เวลาแคะขี้หูนี่เขาจะดื้อนิดนึงนะ ไม่ค่อยยอม ไม่ค่อยจะยอม แต่ถ้าเป็นคุณแม่ของรัฐทำให้นะ เขาจะนิ่งมาก เพราะว่าแม่อยู่กับเขาตลอดเนาะ เขาจะรู้จังหวะในการทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของเขาได้แบบดีเนาะ แต่ถ้าเป็นรัฐนี่รัฐก็จะแบบ ไม่รู้จังหวะเขานะคะ ก็จะขัดขืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรจริงๆ เพราะอากาศมันน่านอนมาก อากาศมันแบบ เหมาะกับการนอนขี้เกียจอยู่บ้านเลยนะวันเนี้ยเนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำงานแล้วเนาะ ก็เลยว่า วันนี้ก็เป็นวันขี้เกียจวันหนึ่งได้ไหม เนาะ ได้เนาะ ได้แหละเนาะ เดี๋ยวนี้เรานอนกันทั้งวันเลยดีปะ นอนด้วยกันทั้งวันเลยไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ ดีไหม ดีใช่ไหม ดีใช่ไหมคะ เด็กดี <sighs> วางไว้ตรงไหนก็อยู่นิ่งเลยนะคะ ลัคกี้ไม่ยอมลุกไปไหนเลย คือดูสิ นิ่งมากเลยอ่ะ คือเขาแบบ <laughs> ไม่ขยับไปไหนเลยอ่ะ นั่งงงงมึนๆอยู่ว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันจะทำอะไร เอ๊ะ หรือฉันจะนอน <laughs> งงอะ ยังงงอยู่เลยตอนเนี้ย งงอะไร ฮะ เอาจริงนะ ที่รัดเดาตอนนี้นะ ที่เขาต้องการนะ คือต้องการให้รัดอะเป็นรูปหัวรูปตัวเขา เขาร้องแบบเนี้ย คือแบบต้องการให้ลูบหน่อย เกาตัวหน่อย เกาหัวหน่อย อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวดูสิว่าจะ อยู่นิ่งได้นานแค่ไหน ถ้าเราแบบเมินเขาอะ ดูซิว่า เขาจะนิ่งได้นานแค่ไหน มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาขยับมาใกล้ๆละ <laughs> ร้องแล้ว เดี๋ยวแกล้งเมินอีกสักพักนะคะ ดูสิว่าเขาจะ แบบมีปฏิกิริยาอะไรที่รุนแรงกว่านี้ไหม ยังแบบเบาๆอยู่นะ ตอนนี้ถือว่าเบาอยู่นะ พี่ ตอบไลฟ์ยัง เดี๋ยวให้ดูความเปียก เปียกเลยจ้า ลักกี้มาทวงอาหารเขาแล้ว ไปะ กินแล้วก็เอาหน้ามาเช็ดกับหญ้านะเจ๊ลัคกี้ เอาหมุนหมุนคันอะไรเบอร์นั้น พอใจแฮปปี้แล้ว ตอนนี้นะคะรัฐก็ออกมาสูดอากาศข้างนอกเนาะแล้วก็มายืดเส้นยืดสายสักนิดนึงนะคะโอเคเดี๋ยวรัฐนะคะพักสายตาแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวกลับไปตัดต่อวิดีโออีกรอบนึงเนาะ จะได้เสร็จแล้วก็จะได้อัปโหลดให้ทุกคนได้ดูเร็วๆค่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็คือ แคคตัส ชั้นวางแคคตัสของรัฐนะคะ รัฐก็สะสมมาสักพักแล้วนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ รัฐก็แอบมาอวดนิดนึง อวดทุกๆคนนะคะว่า รัฐก็ เลี้ยงแคคตัสด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบแคคตัสเหมือนรัฐเนาะ หรือว่าใครสายเดียวกันก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ รัฐก็มือใหม่มากๆเลยนะคะ กับการเลี้ยงแคคตัส แต่ก็รักแล้วก็ใส่ใจเขามากๆเลย ก็รอการเติบโตของเขาทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จะมาดูเขาเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ แบบลุ้นว่า เอ๊ะ หน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปไหม เขาโตเท่าไหร่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความ บ้าๆแบบนี้อยู่นะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยน้องกำลังบาน เนี่ยจะบานพร้อมกันแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวรัฐกะว่าจะจับ2ตัวเนี้ยผสมกัน ผสมเกสรกันนะคะ เผื่อว่าจะได้ฝักมาเพาะเมล็ดนะคะ รอให้บานพร้อมกันเนาะ แต่ต้นเนี้ยมันแย้มแล้วอ่ะ มันจะบานแล้วอ่ะ แต่ว่าต้นเนี้ย ยังเลยอ่ะ จะบานพร้อมกันไหมอ่ะ แล้วเอสโตอ่ะมันบานแค่วันเดียวเองนะทุกคน คือบานวันเดียว บานครั้งแรกนี่ก็คือต้องผสมเลยนะคะ โอกาสการติดฝักมันจะได้เยอะขึ้น อันนี้รัฐก็ไปฟังผู้เชี่ยวชาญเขาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แต่รัฐอะยังไม่เคยผสมเกสรเองเลยนะ เนี่ยจะเป็นคู่แรกที่รัฐจะได้ผสม ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้แดดไม่ออกเลยนะ ท้องฟ้าครึ้มมาก ปกติแล้วนะคะ ดอกแอสโตหรือดอกแคคตัสทั่วไปเนี่ย มันจะเวลามีแดดออกเนี่ย ดอกจะบานเร็วมาก ดอกมันจะบานได้เต็มที่นะคะ แต่ถ้าไม่มีแดด น้องอาจจะบานได้ไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะไม่เห็นเกสรข้างในนะคะ ลุ้นมากเลยเนี่ย ตอนนี้นะ แล้วก็นั่งตัดต่อวิดีโออยู่เนาะ แล้ว ลัคกี้ก็นอนหลับอยู่ข้างๆ แล้วก็เสียงกรนของเขาก็เป็นเสียงเพลง คลอเบาๆ ระหว่างการตัดต่อคลิปนะคะ อุ๊ย พูดเสียงดังไปหน่อยน้องตื่นแล้ว พี่ขอโทษ พี่เสียงดังไปหน่อยอ่ะ ขัดจังหวะการนอนของลัคกี้เลย ค่ะ แล้วก็ไปเซเว่นหน้าปากซอยมานะคะ แล้วก็เลยเปลี่ยนชุดเนาะ ดูน้องก็ <laughs> อยู่ไม่ไกลจากรัฐนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆรัฐตลอดเวลาเลยเนาะ ดูสิ ชอบเลียเท้าตัวเองอะ ไม่รู้เป็นอะไร ก็คงปกติของหมาเนาะ หมาก็แบบเลียเท้าเหมือนแมวก็เหมือนกัน ก็เดี๋ยวรัฐนะคะ ก็จะใช้เวลานี้ในการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาหนังดูในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็นอนชิลๆเนาะ โอ้โห ลัคกี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องของรัฐด้วยนะคะ บ๊ายบาย ลักกี้บ๊ายบายพี่ๆเขาหน่อยเร็ว ดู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  บ๊ายบายครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับผม